คนละเล็กละน้อยนะฮะยังไงก็อย่าให้ต่ำกว่าร้อยอย่าให้น้อยกว่า20เนาะ
ครับผม
<laughs> นะติดพุ่มกฐินด้วยกันนะครับนะทำเรียกว่าทำบุญร่วมชาติ
อยู่ตรงโต๊ะบัตรเหมาลำวงกันเลยทีเดียว
ใช่ นะฮะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับปลูกมะพร้าวร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันกับบ้านวงเทวัญนะฮะ
ครับสาธุสาธุ
ครับ
มีได้รับน้ำใจของพี่น้องชาวอำเภอ
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะหลายๆท่านด้วยกันนะขาดไม่ได้นะครับนะทีมงานคุณภาพมาตรฐาน Starlight and Sound
ครับผม
นะทำการไลฟ์สดนะผ่านช่อง Facebook Live นะครับแล้วก็ให้ท่านติดตามทางที่อยู่ทางบ้านด้วยนะฮะ
แล้วก็ช่องของ FC บ้านวงเทวัญด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณ backup วงดนตรีวงเทวัญและทีมงานวงเทวัญคอมโบ้นะครับนะ หนุ่มสาวสวยหล่อกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ละคนหุ่นมีทรงทั้งนั้นเลยฮะ
ที่ท่านจะถวาย
ทรงขนาดไหนฮะ
ทรงกระบอก
ที่ราคา
ก็มาต้องดูเราสองคนเนี่ยวันนี้ปลื้มใจแล้วเกินตามเอ้ย
เอา
อิ่มบุญ
โอ้เนี่ยดูหุ่นดิ
สตังค์ใส่
หอมเชียว
สามครั้ง
ขอบคุณขนมจีนน้ำยาจากเพชรบุรีครับ
แล้วก็ยกสังฆทานมาคนละหนึ่งกระตัง
ระบบเสียงนะครับจากจารึกซาวนะครับ
ครับผม
ให้ ความดังฟังชัดนะครับในเรื่องของระบบเสียง
ครับ
นะขอบคุณอีกสักครั้งสำหรับผลไม้อร่อยอร่อยรสชาตินะ ไม่ธรรมดาเลยจากแม่ในเมืองอุทัยธานีนะครับนะก็นำมาให้พวกเราได้รับประทานกันนะครับเป็นลำไยแล้วก็รองกองนะขอบคุณอาหารนะครับขนมจีนน้ำยาแล้วก็นะแกงฟักทองแล้วก็ นะผัดกะเพรา
ครับ
นะกินนี่รู้เลยว่าคนภาคกลางทำ
ทำไม
ถ้าไม่ไปเหนือไม่ไปใต้เชียว
<laughs>
อร่อยอร่อยอร่อยหยอกหยอกหยอกเมื่อกี้ไปแล้วคุณแม่ตักให้ นะฮะ
ตอนนี้นะครับทุกท่านก็
ฝากด้วยครับโต๊ะจีนหลิงสิริพรนะครับ
ครับ
มีงานครั้งคใดนะก็ฝากโต๊ะจีนรสชาติอร่อยราคาประหยัดนะครับ อาหารหนึ่งอย่าง1,800ครับ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเยอะ
8อย่างก็1,800ครับ
ฉะนั้นต้องสั่ง8 อย่างใช่ไหม
สั่งไปแล้วแต่โปรโมชั่นไง
อ๋อ
7อย่างนี่แถม
แถม
นะฝากร้านต้มตำรสเด็ดครับอยู่ข้างถนนสี่เลนนะฮะ
ใครจะไป
อยู่วัดสิงห์อยู่วัดสิงห์
อ๋อ
อันนี้สักครู่เนาะเดี๋ยวรอนะครับเปิดฟอร์นะครับประจำทีมงานนะให้ทางทีมงานได้เคารพคุณครูบาอาจารย์บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดวิหารทองกันก่อน
ครับผม
ตามธรรมเนียมปฏิบัติครับไปมาลาไหว้
ครับผม
นะของทีมงานวงเทวัญคอมโบ้นะครับ
ครับ
ก่อนที่จะฟังผลงานเพลงเพราะๆบทเพลงแรกนะครับของ นะศิลปินในทีมงานนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับนางรำประจำทีมงานวงเทวัญคอมโบนะฮะประจำเก้าอี้ด้านบนได้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วจะได้ พาทุกท่านนะครับได้รับชมและสัมผัสการเปิดวงของวงเทวัญคอมโบนะครับถ้าพร้อมแล้วยังไงส่งสัญญาณด้วยนะฮะ
ตัง วิกาวะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ช่วงนี้ก็ ไปสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดวิหารทอง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นะครับแล้วก็จับจ่ายใช้สอยนะครับจากร้านค้าพ่อพ่อแม่แม่ที่จัดความอร่อยให้กับทุกท่านเอาไว้ในวันนี้
สังฆทานนี้ ให้แก่พระผู้เจริญ
นะครับ
ขอพระผู้เจริญจงรับ
ก็เหลือเวลาอีกสักครู่เดียวนะครับเราก็จะทำการ เปิดวงนะครับ
สังฆทานนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องจากฝนฟ้าอากาศก็
โมทนา
นะเบาแล้วนะครับเบาแล้วนะไม่ตกแล้วนะครับนะแต่พื้นด้านบนยัง นะเปียกอยู่เพราะว่านะยังชื้นอยู่นะฮะ ยังไงท่านที่สนใจนะครับจะร่วมทำบุญบัตรรำวงกับทางวัดวิหารทองนะครับทีมงานวงเทวัญคอมโบก็บัตรใบละนะ100 บาทครับอยู่ตรงต้นกล้วยสูงๆนะครับมีนะแม่ยานางนั่งอยู่ตรงนั้นเสื้อสีชมพูนะฮะ กางเกงมาไม่ทันติดอยู่พยุหะ
โอ้โห ก็เพิ่งสั่งอ่ะ
อ๋อสั่งไปดูวันด้วยเขามีงานวันไหนก็ไปดูด้วยนะ
นะครับมากันประมาณหมื่นกว่า
ครับ ครับ
วันนี้มาให้กำลังใจกับวงเทวัญคอมโบในการเปิดป้ายเป็นรูปแบบฉบับของรำวงย้อนยุค
เขาเรียก อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการ
ครับผมหลังจากที่ซักซ้อมมาประมาณ29 ปีนะฮะ
โอ้โห
นี่ เท่าอายุใครวะเนี่ย
ซ้อมจน
เปิดตัวแม่ทวีบอกนะงานเปิดตัวงานนี้นะเปิดตัวในบ้านตัวเองเลยนะฮะ
พุทธังภควัน
ก็ไม่ใช่มีแค่ด้อมนะครับเป็นพ่อแม่พี่น้องชาวสรรบุรีที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่สันบุรีวิหารทองนะครับ นะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะเช็ค FC เช็ค FC
ปฏิปันโนภ
นะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนางรำของเราอยู่บนฟอร์รำวง
คว ทังนะมามิ ก็เป็นการจบ พิธีถวายสังฆทานเชิญนะครับผู้ต่อไปเลยครับ ขอเชิญนะครับท่านที่มี
นี้ที่พักจิต
ประกอบพระ
ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
สร้างบาร
ณ แหล่งนี้เป็นแหล่งศูนย์รวมใจ
มี
ณแหล่งนี้สายทานใจไร้สู่เรา ขอจงมืออันสูงเกียรติของนักแฟนผู้ชมด้านหน้าเวที พบและสัมผัสการเปิดวงของทีมงาน วงเทวัญคอมโบ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ
ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ด้วยบุญบารมีแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตวาจาสิทธิ์นะครับ และบุรพาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดวิหารทอง และบารมีของพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส ท่านพระครู
วิหารสุวรรณกิจ
จงคุ้มครองและปกปักรักษาให้พี่น้องและศิลปินในทีมงานจงมีแต่ความเด่นดัง ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้วงเทวัญ ปังปังปังดังดังดัง เชื่อวิ เชื่อเฮ้เฮ้ ความสวยงามและอลังการของปุ๋ยป่าไม่เด่น จังหวัดสุพรรณบุรี เชื่อเฮ้ เชื่อจ้ะเฮ้ แสดงแล้วจ้ะ ฮึบ
พ่อจ๋าแม่จ๋าวงเทวัญคอมโบ้แสดงแล้วจ้า
ขอเสียงด้านนอกเวทีหน่อยแล้ว ฮึบเชื่อเฮ้ ฮึบ เออเชื่อ มีงานครั้งหนึ่งครั้งใดครับเรียกใช้ทีมงานวงเทวัญคอมโบ ฮึบเชื่อ ปรบมือดังๆให้กับทีมงานปุ๋ยปาเมนครับ จังหวัดสุพรรณบุรี และในโอกาสต่อ